นักมวยมุมแดงยุทธการเพชรปตอพบกับมุมน้ำเงินจากสหราชอาณาจักรลุกเบน
สร้างชื่อเสียงให้กับสังกัดอ้าวยันโคมเข้าไป
เริ่มจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงโอ้ยเจอมา
เอฟ สิบหก ราชานนท์นะครับ ครับ
ที่มาจากลิเวอร์พูลนะครับ
อ่า แฟนๆประเทศไทยรู้จักขยับแรงขึ้นแล้วครับยุทธการ
อ้าว เดินหน้าขู่เลยหันล่างครับแต่ต้องระวัง
นั่นแหละครับกวาดล้มลงไปจากด้านข้างเตะด้านข้างไม่เป็นไรสัก
อ้าวทำให้พะวงยังไงครับโอ้ยวูบวาบแล้วครับวูบวาบแล้ว
โอ้ยต้นขาครับ ต้นขาครับ เจ็บตั้งแต่ดอกเมื่อสักครู่แล้วนะครับ โอ้ยเลือดกำเดาทะลักด้วยครับ แม่ครับ
โอ้โห
โอ้ยเจอกับปั้นเข้าไปยุทธการนี่ต่อยมวยให้กองทัพอยู่แล้วครับโอ้ ไม่ไหวครับโอ้โหเต็มเต็มต้นขาเลยครับ
ค่ายมวยไทยนะครับไปชมภาพช้าเลยครับ
นี่ครับตั้งใจมาต่อยรายการนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกสับต้นขานี่แหละครับโอ้โหคุณมารุตครับ ใครไม่เคยต่อยมวยนี่ไม่รู้เลยครับ เจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนครับ โอ้โหดูภาพช้าๆนะครับจิ้มหน้าจิ้มท้องให้พะวงแล้วพอหน้าเปิดครับสับล่างเลยครับ ไม่ไหวครับโดนเต็มๆแข้งพอดีครับ บนเวทีเกิดภาพน่ารักน่ารักขึ้นครับ ลุกแบนเน็ตไปเล่นกับลูกชายของทางด้านยุทธการแล้วครับ
ครับไปชมภาพช้าเลยครับ
นี่ครับตั้งใจมาต่อยรายการนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกสับต้นขานี่แหละครับโอ้โหคุณมารุตครับ ใครไม่เคยต่อยมวยนี่ไม่รู้เลยครับ เจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนครับ โอ้โหดูภาพช้าๆนะครับจิ้มหน้าจิ้มท้องให้พะวงแล้วพอหน้าเปิดครับสับล่างเลยครับ ไม่ไหวครับโดนเต็มๆแข้งพอดีครับ บนเวทีเกิดภาพน่ารักน่ารักขึ้นครับ ลุกแบนเน็ตไปเล่นกับลูกชายของทางด้านยุทธการแล้วครับ